แล้วก็บอล สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่จรัญห้าสิบเจ็ด ซอยหนึ่ง เค้กบ้าน อ่า มาเปิดร้านเลยเพื่อนๆ
เพิ่งเปิดร้านเลยค่ะ เปิดไฟ
ทำไมต้องมาร้านนี้อ่ะ มีอะไรดีเหรอร้านนะเพื่อนๆก็ให้ดู ง่ายๆบ้านๆร้านง่ายๆบ้านๆเลย นะ ง่ายๆบ้านๆแต่ ร้านนี้เขามีของดีนะครับเพื่อนๆมีของดีอ่ะ ป้าบ สิ่งที่เงยหน้าขึ้นไปเห็นก็เนี่ยดูดิ ร้านนี้เขาออกรายการมาหลายร้านแล้ว มี ออกรายการของ ตลาดสดสนามเป้า คุณมาริโอ มีมดดำ คุณซันนี่คุณเต๋อก็นี่มาเคยมาแจม คุณหนูนาหนึ่งธิดา โอ้ยออกหลายรายการนี่ไงคลับมันตาก็ออกเดี๋ยวเพื่อนๆดูดิ ของแสดงว่าเขาต้องมีดี โอ้นี่ออเดอร์เหรอพี่
ออเดอร์ค่ะออนจะเยอะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆที่เขาดูจะสงสัยว่า ดาราที่มาถ่ายทำรายการนี่คือร้านนี้หรือร้านที่
ร้านที่เดิมค่ะบางลำพูบางลำพู
ที่เดิมคืออยู่ที่ไหนเอ่ยบางบางลำพูใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อบางลำพูตอนนั้นเราที่นี้เราแยกตัวออกมา
ใช่ค่ะ
เราแยกตัวออกมาเพราะว่า
เอ่อก็คือน้องเขาก็จะไปเปิดร้าน
น้องไปเปิดร้าน
เอ่อไปเปิดเอ่อที่สอนเรียน
อ่าฮะ
ค่ะ ก็เลยแบบไม่ได้ไปด้วยก็มา
ไม่ได้ไปด้วยนะครับก็เลย
มามาเปิดที่ซอยบ้าน
อ๋อก็เลยมาเปิดที่ซอยบ้าน
ใช่ จองไว้ ใช่จะแต่งไว้
อ๋ออันนี้แต่งไว้แล้วโคตละน่ากินเลยอ่ะเพื่อนๆโคตละน่ากินมาก
แต่งไว้ ตามออเดอร์ด้วยก็จะมีเผื่อไว้นิดนึง
แล้วแล้วทำทำอยู่คนเดียวเลยเหรอ
ทำคนเดียวค่ะ
อู้ เก่งอ่ะ
homemade ค่ะ homemade
โฮมเมดโฮมเมดของจริงนะเพื่อนๆ
homemade เลยค่ะ
แล้วอย่างอย่าง Happy Birthday นี่อันนี้ปอนด์เท่าไหร่เอ่ย
อ่าตัวนี้คือสองปอนด์ค่ะสองปอนด์ก็จะตกอยู่ที่สามร้อย
สามร้อยณ
จ้ะ
ราคาของวันที่สิบสาม
จ้ะ
สิบสามสิงหาคมนะเพื่อนๆสองศูนย์คิดเพิ่มไหม
ค่ะ ไม่เพิ่มค่ะราคาเดิม
ไม่เพิ่มด้วย แล้วปอนด์เล็กเท่าไหร่อะครับ
ปอนด์เล็กก็คือร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบนะนั่น
จ้ะแต่งหน้าเองได้ด้วยนะคะ
แต่งหน้าเองได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ก็คือทำหน้าแบบเรียบไว้เพื่อให้ลูกค้ามาแต่งเอง
อ๋อโอ้น่ากินมากกับเพื่อนๆเห็นปะ
ใช่ค่ะ
เออ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เอาหน้าร็อกเกอร์ไปแต่งก็ได้ไม่ไม่ว่ากันนะแต่แต่จะโดนเจ้าของวันเกิดเฟี้ยงกลับนี่อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่มีเนาะ ใช่ค่ะใช่ เป็นเค้กชิ้นก็มีนะคะ เค้กชิ้น
โอ้สีสวยจังเลยผมชอบสีฟ้า
ค่ะ
อันนี้ก็ราคาเดียวกันหมดเลยโอ้น่ากิน
ราคาเดียวกันหมด ก็คือวันหนึ่งก็คือจะ จะได้แบบหลายรสชาติอะค่ะ
หลายรสชาติเปิดร้านนี้แต่กี่โมงนะเมื่อกี้ลืมถาม
เก้าโมงค่ะเก้าโมงปิดห้าทุ่มครึ่ง
เก้าโมงเลย ปิดห้าทุ่มครึ่งเออ
จ้ะก็คือโทรได้ตลอดอะค่ะ
โทรได้ตลอดนะครับเบอร์โทรก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยอันนี้คือแป้งอะไรอะครับ
ใช่ใช่ใช่ ไอตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อเนื้อเค้กอะค่ะ
เนื้อเค้กอันนี้กวน
ไอตัวนี้วานิลา
วานิลา
ใช่
อันอันอันนี้คืออะไรเอ่ยที่
ตัวนี้ก็คือจะลง
มีการชั่งน้ำหนักด้วยนะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ ต้องตัดน้ำหนัก
ต้องตัดชั่งน้ำหนัก อ่า
ประมาณสามร้อยกรัม
สามร้อยกรัมนี้เป็นถึงปอนด์ไหมครับ
ถึงปอนด์ค่ะ
ปอนด์หนึ่งคือสามร้อยกรัมใช่ไหม
จ้ะสามร้อยกรัมถึงสามร้อยยี่สิบเนี่ยค่ะบางทีก็
อ๋อ
ถ้าอยากได้แบบเนื้อสูงขึ้นมาก็สามร้อยยี่สิบกรัม
แล้วความแน่นของเนื้อเกี่ยวไหม
ประมาณนั้น
การผสมไข่การผสมแป้ง
เกี่ยวไหม เออไม่เกี่ยวหรอกค่ะก็คือแบบ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
แต่ก็คือ ก็อยู่ที่การตีด้วยเหมือนกัน
อยู่ที่การตีการตีใช้เวลานานไหม
ใช่ ไม่นานค่ะนานไม่ได้ถ้านานแล้วเนื้อ
ไม่นานนะ อันนี้เป็นกระบวนการอะไรเอ่ย
เอ่อ ตัวนี้ก็คือไส้ค่ะไส้ข้างใน
อ๋อไส้ข้างในของ
ใช่ไส้ข้างในเค้กเนี่ยค่ะ
อ๋อข้างในเค้กนะแล้วแล้วอัน่นี้อันนี้คืออะไรเอ่ย
ใช ไอตัวนี้หน้าเลยค่ะตัวครีมใช่
อ๋อหน้าเค้กอ๋อหน้าเค้กคือครีมนมสดนะเพื่อนๆจริงๆก็คือเอาเอาตัวตัวครีมใช่ไหมครับมาผสม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เคล็ดลับความอร่อยของที่นี่คืออะไรอะครับมีมีไหม
ใหม่ทุกวันสดทุกวันค่ะ
ใหม่สดทุกวันนะเพื่อนๆนะอ่า
ใช่ใช่สั่งใหม่สดทุกวัน
ใหม่ไม่อยู่คนเดียวนะตำรวจไม่จับ
เล่นแบบตำรวจไม่จับ
อันนี้ใช้เนยเนยสดหรือว่าเนยขาวอะครับ
เนยสดค่ะ
เนยสดใช่ไหม
ค่ะจะไม่มีเนยขาวนะคะที่เนี่ย
อ๋อไม่มีเนยขาวโอเค
จ้ะที่นี่จะไม่ใช้เนยขาวเลย
เอ่อ เขาแตก
ละลายยาก
อ๋อเนยขาวมันละลายยาก
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
คือจริงๆเนยสดเนี่ยมันเป็น มันเป็น สิ่งที่เป็นไขมันที่สกัดจากนมนมสัตว์นะครับโดยส่วนใหญ่จะไป
ใช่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 
ใช้นมวัวนะเพื่อนๆแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่
เอ่อเนยเนยคุณภาพที่ดีมันต้องมีไขมันอยู่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็
ค่ะ
แต่ว่าราคามันค่อนข้างสูงแต่เนื่อง่ในความที่ราคาสูงเนี่ยมันก็จะมีผลกับความอร่อยด้วยนะ
ใช ค่ะ
ความอร่อยด้วยที่ใช้คืออารารี่ใช่ไหม
นี่เนยนะครับ ใช่อาราลี่ออคิด
อารารี่ออคิดคือเป็นมาตรฐานของของ
ใช่ ใช่
ของคนทำขนมอยู่แล้วนะอ๋อแป้งเค้กอันนี้ยี่ห้อนี้ถ้าเกิดคนทำขนมจะรู้รู้
ค่ะ ใช่ ใช่
รู้อยู่แล้วนะครับว่าคุณภาพเป็นยังไงนะครับอ๋อใช้อันนี้
ค่ะมีก่อน จ้ะก็คือตัวนี้
เขาเรียกครีมอะไรเอ่ย L L and Y
ใช่
นะครับเป็นครีมที่ทำขึ้นเป็นเค้กขึ้นขึ้นหน้าเค้กใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้คือจริงๆมันเป็น มันเหมือนนมหรือเปล่าขอดู
มันเหมือนนม
เหมือนนมใช่ไหมนะครับ
ใช่
อ่าผลิตในฝรั่งเศส
ใช่ก็คือใช้ตัวนี้
อ่าโอเค ใช้ตัวนี้
ค่ะ
คือทุกอย่างใช้วัตถุคุณภาพดีแต่ราคา
ใช่ค่ะ แต่ก็ราคา
แต่ราคาถูก
<laughs> ใช่
เน้นเรื่องราคาถูกด้วยโอ้
เป็นคนทำชอบด้วยค่ะก็เลย
คนทำชอบด้วยเกตว่าข้างๆของพี่เนี่ย มีป้าย
<laughs> คือออเดอร์วันนี้
ไม่ใช่โพยหวยนะเพื่อนๆเนี่ยไม่ใช่นะ
<laughs> ทำตามออเดอร์ทุกวันค่ะ
ไม่สนับสนุนนะการเล่นหวยเนี่ยอันนี้คือ
<laughs> ค่ะ
ออเดอร์
ออเดอร์ทุกวันใช่จะใหม่จะจะแบบมาทุกวันนะคะ
ออเดอร์ ออเดอร์นี่ทุกวันทุกวัน คือยอดนิยมหรือเปล่าครับ เค้กส้ม
ค่ะเพราะว่าจะไม่มีตัวครีมครีมเยอะ
เดี๋ยวให้ดูนะเพื่อนๆข้างๆอันนี้ก็มีชั้นชั้นให้ด้วยนะครับเป็นชั้น
ค่ะ ค่ะ
หน้าก็ เนื้อแน่น
ส่วนมากก็จะทำหน้าเค้กแบบเรียบๆจะไม่ได้แต่งแบบมาก
อ๋อชิ้น ชิ้นเท่าไหร่อะครับ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าสามชิ้นร้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
ราคาราคานะเพื่อนๆนะณเดือนสิงหาสองศูนย์สองศูนย์นะครับอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนว่าบางทีวัตถุดิบมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเลยต้องบอกกันไว้ก่อน
ทรงโปรดตัวนี้
ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงโปรดอ๋อแล้วชื่อชื่อ
ใช่ค่ะใช่ ราชปะแตน
ชื่อเค้กราชปะแตนนี่มา
เอ่อตัวนี้ก็จะมีพวกเอ่อน้ำตาลอ้อยอะค่ะ
น้ำตาลอ้อย
จะไม่ค่อยมีอะไรมากก็คือ
น้ำตาลอ้อยแล้วก็ไอไออันนี้คืออะไร
ตัวนี้อ่าถั่วแอลมอนด์
อัลมอนด์นะครับเพื่อนๆน่ากินไหมอ่าน่ากินก็เดี๋ยว
ค่ะ <laughs> จะเป็นบลูเบอร์รี่ชีสเค้กค่ะก็คือสูตรนิวยอร์กค่ะตัวนี้
แวะมานะเพื่อนๆบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก สูตรนิวยอร์กเหรอครับ
ใช่ค่ะ
สูตรนิวยอร์กนะเพื่อนๆออกเสียงไม่เวลามาซื้อก็บอกสูตรนิวยอร์กไม่ต้องทำเสียงแบบ Rockerball นะเดี๋ยวอาจจะ โดนชีนได้อ่า
<laughs> ตัวนี้ก็คือเป็น อ่าบลูเบอร์รี่ชีสเค้กเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองถอดชิมให้เนาะ
บลูเบอร์รี่ เดี๋ยวบลูเบอร์รี่ชีสเค้กอันนี้ก็เป็นลูกค้าของที่ทางร้านนะครับมาซื้ออะไรเอ่ย
อ๋อมาซื้อชีส
ชีสเค้กชีสเค้กอันไหนเอ่ยอันนี้ใช่ไหมชีสเค้ก
ไม่ค่ะชิ้นนี้
อ๋ออันนี้อันนี้อ๋อเคยเคยทานอยู่ประจำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วถูกใจ ถูกใจรสชาติหรือว่าราคาทั้งหรือว่าทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างอะเอ๊ะแล้วกินที่นี่นานหรือยัง
สักพักแล้วค่ะ
สักพักหนึ่งแล้วเหรอแล้วถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นเป็นไงบ้าง
อันนี้ก็อร่อยดีนะคะ
อร่อยดีถูกใจทั้ง
ใช่ต้องต่อคิว
ต้องต้องต่อคิวด้วยโอ้โห โอเคครับนี่คือออเดอร์ที่เมื่อกี้เขาสั่งไว้นะเพื่อนๆอ่ะ ผลไม้บลูเบอร์รี่นะครับ น่ากินโคตรๆเลยเพื่อนๆ โอ้ น้ำลายไหล ขอกาแฟด้วยนะ กินด้วยกันบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก แม่
อันนี้
นี่ก็ลูกค้าประจำ
อ๋อ
ขยันเกิดกันด้วย
วันเกิดวันนี้เหรอครับน้อง
ครับ
วันเกิดน้องเองเหรอ
พี่สาวครับ
อ๋อพี่สาว เรากินที่นี่ประจำไหม
ก็ตลอดครับ
อ๋อกินตลอดนะครับพอดีพี่ทำ YouTube ให้ของที่ที่นี่มารีวิวมารีวิวขออนุญาตขออนุญาตนะ
ครับผม อร่อยครับ
แล้วอร่อยอร่อยจริงป่ะ
อร่อยจริง
ไม่ได้โม้ใช่ไหมอ๋อโอเค
ไม่โมไม่ไม่งั้นไม่ติด
แล้ว เออแล้วอันนี้ครบรอบครบรอบวันเกิดมาใช่แล้วที่นี่แล้วเทียบกับ ของแบรนด์เป็นไงบ้างกินที่นี่
ไม่รู้ครับชอบกินร้านนี้
ชอบกินร้านนี้คือคือคือการันตีว่าอร่อยโอ้ขอบคุณมากนะครับขออนุญาตนะ
ขอบคุณค่ะนะ
อ๋ออันนี้คือเค้กวันเกิดใช่ไหมครับ
จ้า
ที่ลูกค้าอ๋อทำไมถึงชอบที่นี่อ่ะ
อร่อยพี่
อร่อยอร่อยและถูก
ครับ
อ๋ออร่อยจริง
อร่อยจริง
อ๋อไม่ได้อวยกันนะ
ไม่อวยแน่นอน
โอเค อันนี้คือวันเกิดใครเอ่ย
ของวันเกิดเพื่อนครับ
อ๋อวันเกิดเพื่อนนะครับ
พี่เลยครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ้าว ไปไหนอะ
นี่ลูกค้า
ซื้อเอาเค้กให้พี่ครับ
จ้า
ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
จ้าลูกค้ามา
ไปไหนอะ
โอเค
เรื่อยๆ
เอาเค้กก็ได้
ขอบอกเลยในฐานะที่ตัวเองชอบกินเค้กกินขนมเนี่ย ร้านนี้อร่อย confirm confirm นะครับ ยังไงก็แวะมาดูได้นะครับ ถ้าไงก็เพื่อนๆชอบถูกใจการสไตล์ทำคลิปของ Rockerball นะครับ ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ถูกใจกดแชร์รัวๆนะครับ ชอบมากกว่านั้น Subscribe ใส่กระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนที่จะดูคลิปดีๆนะครับ วันนี้ Rockerball ต้องขอบคุณพี่
พี่พาค่ะ
พี่พาเจ้าของร้านเค้กโปงลาง
ค่ะ
โปรดฟังซ้ำร้านเค้กโปงลาง
<laughs> ค่ะ
ซอยจรัญห้าสิบเจ็ดทับหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ฝากเบอร์ไว้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ฝากเบอร์ไว้อีกทีหนึ่ง
อ่าศูนย์แปดเก้าค่ะสองสองสามแปดแปดศูนย์สามโทรได้ทุกเวลาเลยค่ะ
ครับผม โทรได้ทุกเวลาครับ
ใช่ ค่ะ
ครับ แล้วก็บอลขอตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีแล้ว enjoy เค้กกันเพื่อนๆนี่ก็นี่ก็เดือนนี้วันเกิดหลายหลายคนก็ล็อกเกอร์ก็มาสั่งที่นี่แหละ โอเค
ค่ะ
มามา enjoy เค้กอร่อยๆกันครับเพื่อนๆ let's go
ค่ะสั่งได้ค่ะ
ครับ